สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันครับโบเครียดกังวล หลังหมอต้องเอ็กซเรย์ปอดขวาของปอ สองถึงสาม ครั้งครับ เมื่อเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าห้าแปด นักแสดงรุ่นใหญ่สันติ สันติเวชกุลหรือเกมนะครับเดินทางมาเยี่ยมพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีก่อนเดินทางกลับ นักแสดงรุ่นใหญ่ได้เผยสั้นๆว่าอาการของปอวันนี้เท่าที่ตนคุยกับอาน้ำอ้อยยังทรงๆเหมือนเดิมพวกเราก็หวังและภาวนาปีใหม่เราจะได้รับข่าวดีเรื่องอาการของปอ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงประมาณบ่ายโมงนายแพทย์มรุตจันทราผู้เชี่ยวชาญเวชบำบัดวิกฤตภาควิชากุมารเวชศาสตร์ได้เดินทางมาตรวจอาการของพระเอกหนุ่ม และออกมาพูดคุยกับโบแวนดาระหว่างนั้นโบมีสีหน้ากังวลเหมือนกับร้องไห้จากนั้นคุณพ่อสงวนได้เดินเข้าไปเยี่ยมปอในห้อง ซี ซี ยู ซึ่งใช้เวลาไม่นานนัก ก็เดินออกมาโชว์ โบแวนดาและนางพิสมัยได้เข้าไปห้อง ซี ซี ยู ด้วยสีหน้ากังวลนะครับ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ทีมแพทย์ที่ทำการรักษาพระเอกหนุ่มนำทีมโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวิน และนายแพทย์มารุตจันทราผู้เชี่ยวชาญเวชบำบัดวิกฤตภาควิชากุมารเวชศาสตร์ ได้ขึ้นมาตรวจอาการของปอทฤษฎีและออกมาคุยกับญาติที่นั่งรออยู่หน้าห้อง ซี ซี ยู จากนั้นโบแวนดาได้เข้าไปเยี่ยมปอในห้อง ซี ซี ยู โดยใช้เวลาไม่นานก็เดินออกมาด้วยสีหน้าปกติ ต่อมาเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น อาน้ำอ้อยสอนมนตาเผยว่าวันนี้ที่เห็นแพทย์มาหลายท่านเพราะมาประมวล และดูอาการสองวันมา สรุปได้ว่าปอดขวายังมีอาการบางอย่าง อยู่ที่ทีมแพทย์ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองไม่มีอาการน่าเป็นห่วงยังทรงทรงตัวแต่บางอย่างต้องมีการปรับขึ้น และเฝ้าระวัง มาดูมาประชุมและมาเอ็กซเรย์เพิ่มนะครับ เมื่อถามว่าที่บอกว่ามีอะไรในปอดมันคืออะไร อาน้ำอ้อยกล่าวนะครับว่าเป็นการฟื้นตัวของปอดเพียงแค่ไม่ทันใจพวกเราเท่าไหร่ทีมแพทย์ยังต้องวิ่งไปวิ่งมาคอยดูอาการอย่างใกล้ชิด เมื่อถามว่านอกจากปอดขวาแล้วยังมีอะไรน่าเป็นห่วงอีกหรือเปล่า อาน้ำอ้อยเผยว่าไม่มีแล้วครับเหลือแต่ปอดขวาอย่างเดียวโดยรวมแพทย์ให้ยานอนหลับอยู่ ที่เหลืออยู่ที่ร่างกายของปอจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน คุณหมอช่วยเต็มที่แล้วมีการให้สารอาหารมากขึ้นกว่าปกตินิดนึง เขาได้พักผ่อนเต็มที่ ส่วนปอดขวาทั้งคุณหมอและ เราลุ้นอยากให้หายเร็วแต่มันไม่ทันใจเท่านั้นเอง ผู้สื่อข่าวถามต่อว่า วันนี้ได้เข้าไปเยี่ยมปอมาเป็นอย่างไรบ้าง อาน้ำอ้อยกล่าวว่า เข้าไปหลายรอบเห็นแต่คุณหมอเอ็กซเรย์ดูผลว่าเฝ้าระวังเรื่องปอด วันนี้ต้องเอ็กซเรย์ปอด ของปออยู่ตลอดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครั้ง เพื่อดูอาการของปอดว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณหมอติดตามอาการเรื่องของเรื่องปอดของปออย่างใกล้ชิดนะครับ ถามต่อว่าช่วงบ่ายหลังจากที่โบคุยกับแพทย์แล้วมีอาการเหมือนร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นอาน้ำอ้อยเผยว่าไม่มีอะไรมาก โบเป็นคนที่อ่อนไหวมาก เวลาที่พูดอะไรตรงไปตรงมา เขาจะรู้สึกและโบคิดถึงน้องมะลิมากด้วย เพราะเขาไม่ได้เจอลูกมาสองวัน เลยคิดถึงจังหวะเดียวกันที่คุณหมอออกมาพูดว่า ยังต้องดูปอดต่อ ใจโบเขาคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้ว แต่คุณหมอบอกว่าต้องรอดูสองอีก สองถึงสาม วันนะครับ เขาเลยรู้สึก ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าน้องมะลิไปไม่มาสองวัน พอมีถามหาไหมอาน้ำอ้อยกล่าวว่าวันนี้ยังไม่พูดถึงเพราะเขาหลับเป็นส่วนใหญ่นะครับ